อืม
วันนี้เรามาที่อุทยานน้ำแห่งชาติน้ำพองนะครับ
อืม
เราจะมาอบไก่ในถังอบ
สองร้อยลิตร
ของ ชื่ออะไรนะครับ
สองร้อยลิตร
ทางสองร้อยลิตรครับ
ถังสองร้อยชื่อถังสองร้อยลิตรนะครับ
สองร้อยลิตร
<laughs>
อย่าสงสัยกัน
ชื่อธนานันท์
จากบรรจบนะครับช่างจบของเรา
อืม
นะครับ เป็นไก่เราจะมาดู
ดีดีไซน์แบบมลุกกึบกับ
เราจะมารอชมกันดูครับว่าไก่เราจะเป็นยังไงครับ
ครับผม
เรามาดู
นี่นะครับดูภาย
ส่วนประกอบครับเป็นถังสองลิตรนะครับ
ภายในภายใน
ภายในนะครับ
มาดูภายในครับ
หันหันบรรยากาศนะครับหันดูบรรยากาศกลางเต็นท์นะครับ
อ่านี่คือบรรยากาศอุทยานแห่งชาติน้ำนี่คือบรรยากาศอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ
เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเรา เราเอาถัง สองร้อยลิตรมาอุทยานแห่งชาตินะครับ
ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์
เออถืออยู่
สองห้าเฮ้ยไม่ใช่หก
หกสี่ หกสี่
หกสี่
เมื่อปี
นะครับ เราดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ขอเชิญชวน ผู้สนใจมาพักผ่อนได้นะครับ บรรยากาศดีมาก มีเพื่อนๆร่วมกางเต็นท์ทริปนะครับ ไก่ตัวที่สองลงไปแล้วนะครับ
มลุกกึบกับครับง่ายๆครับ
ครับ อีกประมาณสี่สิบนาทีเรามาดูกันครับว่า
สี่สิบนาที
ถังอบสองร้อยลิตรที่แบกมาจากชุมแพ
มาใช้ได้ไหม
นะครับ จะใช้ได้ดีไหมนะครับ
ครับ
สนใจติดต่อได้นะครับ
ไม่แพงครับไม่แพง
ศูนย์แปดเก้า
หัวหน้าเบอร์หัวหน้าเลย
เดี๋ยวเราจะแจ้งเบอร์ให้ทราบอีกนะครับ นี่ครับ
ครับหลังจากที่ไก่ลงถังนะครับ เราจะนับหนึ่งถึงร้อยนะครับ สุกพอกินเลยนะครับ อันนี้อันนี้คือขานะครับ
ส่วน
เป็น
ส่วนสะโพกครับส่วนสะโพกเขาเรียกนอสอภาษาการขายเขานอสอ
ชิ้นส่วนนะครับ
เราเราทดสอบเราทดสอบมาแล้วนะครับ
ไม่สุก
ไม่สุกนะครับ
ขายหน้า
นู่นครับ
เราได้
ขายตากูแท้เมีย
คุณ คุณครับผู้ <laughs> ทดลองคุณทดลองคุณครับ ผู้ผู้นี้เป็นผู้เฮ็ดครับผู้นั้น
เพราะหนูเป็นคนสับเอง ภาพที่สวยงามนั่นคือมันไม่สุก
รู้สึกว่าในเฟซของพ่อใหญ่จบเนี่ย เหลืองอลามสวยงามตา แต่ข้างใน
ไม่สุก
ไม่สุก
แมน
เอา
แมน
เอาเดี๋ยวเรา